ซดน้ำก่อน ตรงนี้
อืม ครับผม
อืม เบิ่งเอาอีเมปล่อยไปมี
แต่เบียวโอ้ยว่ากำลังสร้างคอนเทนต์อยู่
ไม่ได้กินข้าว
เออ มาพี่น้องกินข้าวมาดิ ดูให้อยู่นะคือเก้า ต้มปลาคอ
คือแบบว่าพอก็เลยยกมือยกโป
มามาตักตักตัก
ก็ทำอย่างนั้นอ่ะลืมเอาโจมาพี่น้องกันเลย
ทีแล้วนะทีจวกแล้วนะ
ที่จกตายมันก็เล่นออกนอก
โอ้อยากกินด้วยจังเลย
ต้มปลาบ่มีกระเซาะเก็ดพี่น้อง สดๆเลย
น้ำแห้งเพราะ
น้ำแห้งให้แล้ว
ตั้งโดดเนาะ
น้ำแห้งแทบหนัวอีกบัดนี้
นั่งหนู
ฮอตนี่นี่นี่ พอน้ำจะอันนี้ใส่พวกมีน้ำซุป
เด้อมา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 เด้อ มาอยู่นะคือเก้าแม่นอ
ใช่สิ รู้จักที่
รู้จักอะไร
บ่าวไทยล้อมักเนาะผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะพูดสิ
รู้จักที่
มาได้กินข้าวพี่น้องมาได้กินข้าวมาดูพูดสิ
ไม่ได้กินข้าว
เออ
มาเด้อกินข้าว
จะไม่สอนเลยนะ
อืม
พูดให้มันถูกสิ
ตำหุ่งพี่น้องตำหุ่งครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์สิ
กด subscribe สิ
เอาพูดพูดพูด
โอ้ยโอ้ตาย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 
มาเลย
นั่งลงนั่งลงเร็วๆอืมเจ็บประเด็
จะไม่ได้กิน
กดไลค์กดแชร์
ตำหุ่งพี่น้องพูดอะพูดอะพูดอะเอ๊ะที่เหลือ ทำยังไงนะ
กดแชร์สิพูดสิพูดสิ
กดแชร์กดไลค์
นี่ ไม่ตรงนั้นคือเก้า
พ่อมีปลาคือมือ
กิน
พ่อมี พ่อมีปลาคือมือ โอ้
นั่งลงไปพอด
มาไปไว้
ฉันกำลังหาปลามัวอยู่
กินกินข้าวบ้างปอ บุมีผู้เปิดไม่นนเดี๋ยวอะ จะ ผู้ปาทยอเปิดงานนี้มาขนาดเกมเลย อืมพี่น้อง
ว่าไหม
จุดเลยพี่น้องฟังได้ปะนะ
เพื่อน เพื่อน
เอาหนึ่งที่
อ่า แบบ
เพื่อน
มันเลเตอร์ไปเสื้อทำไมมึง
กินไหมปอ คำเยอะๆได้ไหมคำปุ้มๆเลย
ผมจักวะ ไอ้ดุงวะ
ผสมขา
มันเอาไปเถอะ
งัดงัดงัด อืม นี่แหละมันจังสาจือเนาะ
จักมาบ่มาเออมา
อืม
ตามตะเบียว
บ่เห็นเด้
ไอ้ตะโก สู้กัน กาสู้
ขนาด
ไม่เท่าก็รู้เคยว่าอันเดียวกันเลย
เอาบ่วงออกจากแก้ว
มาให้พี่น้องได้มากินข้าว
เจ็บอยู่เจียวนี่
แซ่บบัว
สามสี่คนพี่น้อง
บ่ได้ปิ้งป่าเนาะเนาะ
ตื่นเขา น้ำตาจะไปเรียกพงซื้อรถไปซื้อกันนะ เขาซื้ออยู่เขาซื้อ เจ้าเขาซื้อค่ะ
อืม
อืม
เอาติดมือ
อืม
กินแล้วแม่ไอคิดอยู่แล้ว
สดตัวสดบ่ถือตัวสดบ่ถือมึงไอ้สดเธอเบิ่งเอาถือกล้องไอ้สดเธอเบิ่งนี่ สดน้ำพอน ตรงนี้
อืม ครับ
อืม เบิ่งเอาอีเมปล่อยเพิ่นมี
แต่เดียวโอ้ยว่ากำลังสร้างคอนเทนต์อยู่ เกี่ยวกับจะมาลงคือ โอ้ย
อีอะไรไม่ตาย คน
ว่ากำลังสร้างคอนเทนต์อยู่เกี่ยวกับจะมาน้ำซุปไทย
อืม
เอาพี่น้องแซ่บอีกแล้วโอ้ย พอกับคลิปหน้า